ขนมหรือหน้าน้องหวานกว่ากัน แกะเสร็จยังแกล้งเอาถุงขนมใส่กระเป๋ากางเกงน้อง ไม่ได้หยอกเขาเจ้ากินเขาบ่ลงบ่นะคะ ความคิดถึงทำงานหนักมากนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เจอได้เจอกันหลายวันเนี่ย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 มองหน้าน้องนะยังกะจะกลืนกินนะคะ ทุกคน อ่า หน้าน้องหวานกว่าขนมอีกนะคะ ทุกคน อ่า ดูนะ เอ้ย ไม่ลงได้ไง นี่แกล้งน้อง เอาถุงขนมใส่กระเป๋ากางเกงน้อง <laughs> อยากหยอกเขานะทุกคน อยากหยอกเขา เดี๋ยวคอยดูตอนมองหน้าน้องนะ เอ้ย หักเขาแห้ง เนี่ยเนี่ยทุกคนดูสายตา ดูสายตา เออ หายใจเข้าก็ไป หายใจออกก็ไป นุกเอ้ย ผู้สาวก็เก็บทรงเนี่ยทุกคน อืม เนี่ย ผู้สาวก็เก็บทรงเก่งนะ วันนี้บอกคิดถึงด้วยนะ ผู้บ่าวบอกคิดถึงอ่ะเพื่อน ก็คิดถึงอ่ะเพื่อนนะ คนโก้ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คนโก้เขาชัดเจนทั้งคำพูด ทั้งสายตานะคะทุกคน ปาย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  หายใจเข้าก็ปาย หายใจออกก็ปายนะคะ